เรียกว่าถ้าตอนนี้ใครไม่เคยได้ยินเมนูข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ แสดงว่าเอาแล้วค่ะมะม่วงมะม่วงมะม่วงเลยค่ะ แบบมะม่วงมากๆ มีข้าวเหนียวหนึบๆให้เคี้ยวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาทำเมนูอร่อยๆนะคะแล้วก็เป็นเมนูที่กำลังดังมากๆเลยค่ะเรียกว่าถ้าตอนนี้ใครไม่เคยได้ยินเมนูข้าวเหนียวมะม่วงนะคะแสดงว่าเอาแล้วค่ะวันนี้นะคะเน่ก็เลยจะมาพาทำเมนูข้าวเหนียวมะม่วงกันค่ะแต่เป็นแบบสไตล์ที่เราเสิร์ฟเป็นเครื่องดื่มนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเน่จะมาแชร์เป็นแบบสำหรับร้านที่ขาย 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์นะคะจะได้แบบทำตามสูตรแล้วเราก็เอาไปขายกันได้เลยค่ะวันนี้นะคะเน่ก็เลยจะมีวัตถุดิบตามนี้เลยนะคะคือเน่จะมีข้าวเหนียวนะคะอันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวมูนที่เราไปซื้อมาเนี่ยแหละค่ะเน่ก็ไปซื้อมาจากตลาดเรียบร้อยนะแล้วเราก็จะมีน้ำกะทินะคะมีถั่ว เหลืองซีกที่แบบสำหรับ top หน้าก็คือมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะแล้วก็มีมะม่วงสุกค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะสำหรับมะม่วงสุกค่ะเน่จะใช้มาเป็นตัวนี้เลยนะคะเป็นมะม่วงแช่แข็งที่เราซื้อมาจากแมคโครค่ะเพราะว่าเผื่อในเวลาที่แบบเผื่อต่อไปเราจะทำเป็นเมนูของร้านแล้วมะม่วงไม่ใช่หน้ามะม่วงเงี้ยมันก็จะแพงมากๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เน่ก็เลยว่าเดี๋ยวเราใช้เป็นมะม่วงแช่แข็งของแมคโครเนี่ยแหละค่ะเอามาทำเป็นเมนูข้าวเหนียวมะม่วงปั่นของเรานะคะแล้วเน่จะมีตัวไซรัป senorita นะคะเป็นไซรัปมะม่วงของ senorita ค่ะมาช่วยทำให้เมนูมะม่วงปั่นของเราที่จะมาใส่เป็นเมนูข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยค่ะมันยิ่งหอมแล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะมีความหวานเพิ่มขึ้นก็ใช้น้ำเชื่อมมิตรผลธรรมดาเลยนะคะหรือว่ายี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันก่อนเลยดีกว่านะคะกับแก้ว 16 ออนซ์ค่ะ พอเป็นแก้ว 16 ออนซ์นะคะเดี๋ยวเน่จะชั่งมะม่วงค่ะมะม่วงที่เรา จะใช้ในการทำนะคะมะม่วงแช่แข็งเนี่ยค่ะเน่ก็คือจะชั่งมาที่ 70 กรัมนะคะเอาเทลงไปนะคะ โอเคเกินนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะก็คือประมาณ 70 กรัมนะ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ก็จะมาใส่โถปั่นเลยนะคะเราชั่งมะม่วงได้แล้ว 70 กรัมเท่านั้นเองนั่นแสดงว่าถ้าหากว่าเป็นร้าน 16 ออนนะคะคือถุงนึงเนี่ย1กิโลนะคะเราสามารถชงได้ก็คือ 10 กว่าแก้วเลยค่ะประมาณ 15-16 แก้วนะคะ เรียบร้อยค่ะหลังจากเราเทมะม่วง 70 กรัมเรียบร้อยนะคะเนี่ยจะมาใส่ไซรัปมะม่วง senorita ค่ะลงมาที่ 1 ออนนะคะก็กดไปเลยนะคะ4ปั๊มค่ะ1 2 3 4เสร็จแล้วเนี่ยจะมาเพิ่มความหวานนะคะด้วยน้ำเชื่อมค่ะก็น้ำเชื่อมมิตรผลธรรมดาเลยอีก 1 ออนค่ะก็ถ้าใครอยากได้หวานมากหวานน้อยเพิ่มรสตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะอันนี้เนี่ยก็ 1 ออนนะคะใส่ไป จะบอกว่าสูตรนี้ก่อนจะมาทำคลิปเนี่ยเราได้มีการทำชิมกันมาเรียบร้อยนะคะแล้วมันอร่อยมากๆค่ะ เราก็มาใส่น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งเนี่ยใส่ไป1แก้วนะคะก็พอดีพอดีไม่ต้องพูนค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ เคล็ดลับนิดนึงนะคะก็คือว่ามะม่วงอะค่ะที่เราใส่เนี่ยจะให้เขาอะก็คือหายแข็งก่อนนะคะเห็นไหมคะเรามาวางให้เขาหายแข็งแล้วก็หากระปุกหาอะไรใส่ได้เลยนะคะจะได้สะดวกเวลาที่เราใช้งาน แต่นี้พอดีว่าเน่มาโชว์ถุงให้ดูด้วยเราก็ไปปั่นได้เลยนะคะ กดปั่นที่25วินาทีนะคะ เรียบร้อย นี่ค่ะเราก็ได้มาเป็นมะม่วงเนียนๆเลยนะคะอันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่เน่บอกว่าให้เราใช้มะม่วงให้เขาแบบว่าคือหายแข็งหน่อยนะคะเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นนะคะเดี๋ยวมันแห้งเกินไปแล้วเดี๋ยวเครื่องปั่นเราก็คือจะแบบทำงานหนักนะอันนี้เราก็ให้เขาแบบเรียกว่าเมลหรือว่าละลายตัวลงนะคะแล้วเราก็มาใส่ได้เลย โอเค ก็จะเห็นนะคะว่าพอเวลาที่เราปั่นเรียบร้อยค่ะเขาจะไม่เต็มแก้วนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เราใส่น้ำแข็งเนี่ยเรียกว่าแค่พอดีพอดีแก้วเพราะว่าเนี่ยจะเหลือพื้นที่เอาไว้สำหรับใส่นี่เลยค่ะ ข้าวเหนียวของเรานะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยข้าวเหนียวเนี่ยเราก็คือหากระปุกหาอะไรมาใส่ก็ได้นะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือแบบเอาเรียวมากๆค่ะก็เอาจากถุงที่เราเพิ่งไปแบบว่าไปซื้อมาเนี่ยแหละค่ะเสร็จแล้วเราก็มาตัดข้าวเหนียวค่ะโปะหน้าเลยนะคะ ก็ใส่ไปมากน้อยตามที่เราชอบได้เลยนะคะนี่ ใส่ไปตามที่เราแบบ อยากจะใส่เลยค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาตามด้วยน้ำกะทินะคะนี่น้ำกะทิก็หาขวดบีบกันเอาได้เลยนะคะ เราก็โรยไปเลยค่ะ พอประมาณแล้วเราก็ตามด้วย ถั่วค่ะก็ร้านไหนที่ให้ถั่วเรามาด้วยเราก็โรยไปได้นะคะ ร้านไหนไม่ให้ถั่วเรามาเราก็ไม่ต้องโรยค่ะแล้วก็นี่เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะเสร็จแล้วนะคะยังไม่พอค่ะเราสามารถที่จะตักเนื้อมะม่วงนะคะจากมะม่วงแช่แข็งเนี่ยค่ะเราตักเขา ท็อปหน้าไปอีกนิดนึงนะคะให้ดูพรีเมียมมากขึ้นไปอีกค่ะ นี่ค่ะก็ใส่ไปมากน้อยตามที่เราชอบเลยนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเมนูข้าวเหนียวมะม่วงปั่นของเน่นะคะรับรองค่ะว่าเมนูนี้เราชิมกันมาเรียบร้อยค่ะอร่อยมากเลยนะคะก็ เดี๋ยวค่อยมาชิมมาบอกรสชาติให้ดูอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวเน่มาทำเมนู 22 ออนให้ดูก่อนดีกว่าค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยชิมไปพร้อมกันเนาะสำหรับ 22 ออนนะคะเน่จะใช้มะม่วงที่100 กรัมเลยค่ะเพราะว่าก็ต้องใส่มะม่วงให้มากขึ้นนะคะเราก็เตรียมเลยค่ะมะม่วง100 กรัมนั่นแสดงว่า1ถุงนะคะถ้าพอเป็น 22 ออนเนี่ยเราก็จะได้ประมาณ10 แก้วใช่ไหมคะแต่ว่าด้วยเนื้อมะม่วงที่เราตัก top หน้าไปอีกอาจจะไม่ถึง10 แก้วนะคะก็ลองคำนวณต้นทุนกันดูนะว่าเราจะ top หน้าด้วยไหมหรือจะ top มาก top น้อยแค่ไหน โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็ได้ละประมาณ 100 กรัมค่ะ ก็มากน้อยนิดหน่อยเนาะ เนี่ยก็จะมาเทใส่โถปั่นเลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะใส่ไซรัปมะม่วง senorita นะคะ ลงมาเพื่อเพิ่มความหอมมะม่วงขึ้นไปอีกค่ะ ความหอมความหวานนะคะ ใส่ไป 1 ออนครึ่งค่ะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ 1 ออนครึ่งหรือว่า 6 ปั๊มนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อมธรรมดาเลยนะคะ ของมิตรผลก็ได้ของอะไรก็ได้ค่ะ ก็ใส่ลงมาอีก 1 ออนครึ่งนะคะ อันนี้ก็คือจะได้แบบหวานๆหน่อยเนาะ แต่ถ้าหวานมากหวานน้อยก็เพิ่มรสที่น้ำเชื่อมกันเอานะคะ เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยก็จะมาใส่น้ำแข็ง 1 แก้ว 1 แก้วพอดีพอดีนะคะ ไม่ต้องพูนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปปั่นค่ะ 25 วินาทีเหมือนเดิมนะคะ เรียบร้อยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าก่อนจะยกโถปั่นทุกครั้งเนี่ยค่ะ จะต้องรอให้เขาหยุดให้สนิทก่อนนะคะ เรียบร้อยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เนียนกริบกริบค่ะ เราก็มาเทใส่แก้วเลยนะ จริงๆแล้วข้าวเหนียวเนี่ยแล้วแต่เราอยากจะเสิร์ฟเลยนะคะ จะวางแบบก้นแก้วหรือจะวาง top ข้างบนนี่ก็แล้วแต่ไปดีไซน์กันเอาเลยนะคะ อยากจะเสิร์ฟแบบไหน แต่นี่ว่านี่ชอบเสิร์ฟแบบนี้นะ โอเค เราก็ใส่ไปให้เต็ม เห็นไหมคะ มีความแบบเหมือนไอศครีมหนืดๆเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้เตรียมพื้นที่ไว้สำหรับข้าวเหนียวนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาตักข้าวเหนียวค่ะ ใส่เลยนะ ก็ใส่มากใส่น้อยเอาที่เราแบบที่เราชอบอะค่ะ เราอยากจะเสิร์ฟลูกค้ามากน้อยแค่ไหน นี่ก็ใส่มานะคะ ประมาณช้อนหนึ่งเอาโปะไป ชอบ ประมาณแค่นี้ก็ได้ เดี๋ยวอิ่มเกิน <laughs> แล้วเราก็ตามด้วยน้ำกะทินะคะ ก็ราดไปเลยค่ะ เราต้องเอาเขาแบบว่าเป็นข้าวเหนียวมะม่วงจริงๆ ว่างั้นก็ top หน้าไปตามที่เต็งชอบเลย ตามด้วย ถั่วนะคะ เพิ่มความน่าทานเข้าไปอีก ยังไม่เสร็จค่ะ ตามด้วยมะม่วงอีกค่ะ แก้วนี้แบบขาย100ก็ซื้อเนาะ วางเลย เพราะแบบพรีเมียมมากๆ นี่ค่ะ วางไปเลยค่ะ ก็ตกแต่งกันเอานะคะ เอาที่แบบใครมีไอเดียแต่งยังไงก็โอเค เรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูข้าวเหนียวมะม่วงปั่นนะคะ อย่าลืมนะคะ เทรนด์ตอนนี้ข้าวเหนียวมะม่วงต้องมาค่ะ เพราะฉะนั้นร้านเราต้องมีเสิร์ฟค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะ ว่าข้าวเหนียวมะม่วงที่ได้ทำวันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างมาชิมกัน เดี๋ยวเรามาชิม 16 ออนกันก่อนนะคะ ชิมตัวมะม่วงปั่นก่อนเลยค่ะ มะม่วงมะม่วง มะม่วงมะม่วงมะม่วงเลยค่ะ แบบมะม่วงมากๆแล้วคือความเป็นอกล่องด้วยนะคะ เพราะว่ามะม่วงไซรัปมะม่วงที่เราใช้เนี่ยค่ะ เป็นไซรัปมะม่วงอกร่องทองนะคะ มันก็เลยมีความแบบอกร่องด้วย แล้วก็ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาตักข้าวเหนียวกินไปด้วยเลยค่ะ เราจะกินข้าวเหนียวมะม่วงกันแล้วนะคะ ดีอ่ะ อุ้ยจริงๆนะ อารมณ์แบบข้าวเหนียวมะม่วงเลยอ่ะ ถ้าไปออก MasterChef นี่ เมนูนี้ ถือว่าผ่าน <laughs> กรรมการให้3ผ่าน คือความหวานความหอม ดีมาก แล้วมีเนื้อข้าวเหนียวให้เราเคี้ยวค่ะ อารมณ์กินข้าวเหนียวมะม่วงจริงเลยอ่ะ22 ออนบ้างเนาะ มะม่วงมากๆอ่ะหุยดี มีข้าวเหนียวหนึบๆให้เคี้ยวด้วยนะคะ ไปลองทำกันดูค่ะ ร้านเราต้องไม่ตกเทรนด์นะคะ วันนี้นะคะเทรนด์ข้าวเหนียวมะม่วงมาค่ะ เพราะฉะนั้นจัดเลยนะคะ ร้านที่ขาย 16 ออน ร้านที่ขาย 22 ออนค่ะ ไปลองทำตามสูตรนี้ได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าทำแล้วเนี่ยชอบไม่ชอบยังไงมาช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะคะ แต่เนี่ยอยากจะบอกว่ายังไงก็ผ่านค่ะ สูตรนี้อร่อยมากๆ แล้วก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ กดกระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆนะคะสำหรับวันนี้ค่ะกับเมนูข้าวเหนียวมะม่วงปั่นค่ะ หรือข้าวเหนียวมะม่วงแบบที่เราดื่มได้นี่แหละนะคะเน่มาแชร์ให้สูตร 16 ออนแล้วก็ 22 ออนค่ะ ไปทำกันเลยนะคะ ร้านเราจะได้อินเทรนด์ค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ